สวัสดีครับ วันนี้จะมาขายรถครับ เป็นรถ Toyota Commuter ปี 2010 เกียร์ธรรมดา วิ่งอยู่ 350,000 กิโล ราคาขายอยู่ที่ 600,000 บาทครับ จะเป็นเวอร์ชั่นของผมเรียกเป็นเวอร์ชั่น 2.1 นะครับตอนนี้ เพราะว่าได้ทำฝาท้ายขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เวลาเปิดแอร์ก็ ไม่ต้องเปิดฝาท้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นี่ครับ โดยใช้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ไฟบ้านได้ เวลาไม่ใช้งาน เราก็ ปิด ฝาท้ายได้ จะแน่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ เปิดออกมา นี่ครับ ข้างล่างก็ เก็บของได้ครับ ปลั๊กไฟด้านหลังมีให้ครับ เรามาดูภายในกันครับ ภายในก็จะมีแอร์ มีพัดลม ใช้งานแทบทุกวันครับ รับส่งลูกไปโรงเรียนตอนนี้ ตัวนี้ตู้เย็น ลิ้นชักมีให้ 4 ชั้นเก็บของได้ครับ อุณหภูมิภายในตอนนี้ 25 องศาครับ ภายนอกประมาณ 30 ครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นชักโครกเคลื่อนที่ครับ ตำแหน่งนี้ซ่อนแบตเตอรี่ครับ เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ใช้งานได้เลย ออกเที่ยวได้เลยครับ ตรงนี้ก็ ตู้เสื้อผ้า ด้านบนเก็บของได้ครับ การพับเตียง เดี๋ยวจะลองดูพับมือเดียวจะได้หรือเปล่า เราก็จะสไลด์เตียง โอเค ตัวนี้สไลด์เข้าครับ ด้านก็ สไลด์เข้า นี่ครับ ตอนนี้ก็พร้อมนั่งได้ครับ ตัวนี้แอร์ ตรงนี้จะนอนได้1คนนะครับ ด้านล่างเมื่อกี้จะนอนได้3คน เวลาเดินทางเราก็นั่งได้ แต่ส่วนมากผมจะปรับเป็นที่นอนครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ราคา 600,000 บาทครับผม ขอบคุณครับ